ถั่วเหลืองเนี่ยที่เม็ดที่เราไม่กินแล้วอ่ะ เอามาแช่น้ำให้มันอืดนะครับ อย่างถัง100 ลิตรอย่างนี้นะครับ เอาถั่วใส่สัก30 กิโล30 กิโลน้ำ100 ลิตรนะ30 กิโลเราจะใส่น้ำให้จนเต็ม แต่ว่าครั้งแรกนี้ใส่แค่ท่วมเม็ดถั่วก่อนมันก็จะอืดเต็ม ระหว่างอืดเต็มเนี่ยเรารอก่อน เราจะรอจากน้ำโรงครัวของเราเนี่ยเอา
น้ำซาวข้าว
น้ำซาวข้าวทุกวันทุก
น้ำล้าง
เขาใส่น้ำเทาข้าว
วันเติมทุกวันเติมทุกวันเติมทุกเติมนานไหมนานก็เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์น้ำมันก็เต็มพอดี เต็มเราก็ทิ้งไว้ รอให้มันเน่าทีนี้ก็เลยเรียกถั่วเน่า เสร็จแล้ว พอมันเน่ามันเปื่อยมันยุ่ยดีแล้ว เวลาก่อนจะไปใช้ ถ้าใครกลัวว่าโรคเน่าของพืช ก็ไปขอไตรโคโดมาหรือราเขียวเข้ามาขยายแล้วก็ไป
อ๋อ
เทลงไปครับ
แล้วต้องปิดฝาให้แน่นไหม
อ๋อขอบคุณที่ถาม ต้องปิดฝาถ้าไม่ปิดฝาบ้านข้างๆเข้า
จะเน่า
หลังคาเราพังเลยครับมันเน่ามันเหม็น
มันเหม็นเน่าอ๋อเหรอ
แต่พี่น้องอีสานมานะขอโทษทีผมนี่คนลาวหลมสักกินปลาร้าพี่น้องอีสานมาบอกว่า มันเหม็นที่ไหนแล้วมันหอมมันปลาร้าว่ะ
มันหอม เออ
ขอบคุณนะเห็นบอกว่าหอมมันปลาร้าโอ้ยไปเปิดถังหมักถั่วหน้านะพระอาจารย์ผมนั่งอยู่นู่นผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์สมพงษ์นั่นนะจะบอกให้
เอ อ สาธุสาธุนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เป็นลูกศิษย์ท่าน แต่ท่านพูดติดอ่างหน่อยพอดีลูกศิษย์ไม่เอาอ่างมาด้วย
เนอะ
ก็เลย
<laughs>
เอ้ยเก่งจริงเลยพูดละเอียดแล้วอ๋อโอ้ยอาจารย์อะไรคุยได้ทั้งวันไม่กินข้าว
เออเหรอ
เนี่ยคุยสอนเรื่องเกษตรอยากให้เขาเป็นเกษตรอินทรีย์นั่นแหละผมก็เรียนมากัน
อืม แต่เราต้องนำเพื่อนเขามาคุยด้วยเราแปลให้เราฟังค่ะ
เออใช่ใช่นี่ต้อง
เพื่อนก็มีล่ามมีล่าม
นี่แหละนี่แหละ
ค่ะ
อะไรนะ
มีล่าม
ล่ามค่ะ
ล่ามเขา
ล่าม
อันนี้ศึกษานิเทศทั้งหมดเลยมีแต่ครูเนี่ย
ค่ะ เออค่ะ
เห็นไหม
พอวรพงศ์อะไรอย่างเงี้ยมีเท่าแก่มาคนเดียวอ่ะบอกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองไม่ใช่เนี่ยคุยเรื่องเศรษฐกิจกันเมื่อวานไม่ได้ คุยเรื่องเศรษฐกิจนะ1 บวก 1 เป็นสองไม่เ
เป็นอะไรเป็นเท่าไหร่อ่ะ
เป็นหนึ่ง
ป็นหนึ่ง
เป็นอ๋อเหรอ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่งสองบวกสองก็เป็น
อ้าว
เป็นสี่อ้าว
หนึ่ง สามบวกหกบวกหนึ่งเป็นหนึ่ง
เอ้า
ออกเล็กรถเทคมาหกตัว เสร็จแล้วก็ได้เงินเท่าเดิม
อาจารย์
เป็นอย่างนั้นผมคุยมาหลายคนแล้วบอกหวังรวยขึ้นไม่รวยอะครับ เนี่ย
เป็นหนึ่งหมด
อ้าว
เพราะฉะนั้นจริง1 บวก 1เป็นหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเพราะพื้นที่เกี่ยวข้าวมีอยู่เท่าเดิม แต่ออกเทคมาหกตัวหกตัวมันเจ้าอื่นก็ออกไงแย่งชิงพื้นที่กันก็เท่าหนึ่งอยู่เหมือนเดิมเคยได้400,000ก็400,000อยู่ท่านต่อให้หกตัว
อ๋อ
เงิน400,000เผลอๆเอาไปซ่อมคันเก่า
เออ
ประมาณเนี้ย ซ่อมคันคื
เย้
ออย่าคิดมาก
เป็นไง
อย่าคิดขี้โลภอย่าเล่น คิดว่าตัวเองจะร่ำรวยหรือเผลอๆนี่ควักเงินไปแทงหวยเพื่อมันหลุดหนี้ไม่ใช่นะยิ่งจะเพิ่มนี่อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ
<laughs>
อ้าวมีคนแทงหวยอยู่ก็เลยแทงไปนิดนึงขออภัย
เออ
ก็เลยแทงไปหน่อยคือผมไม่แทงมาผมไม่ซื้อมาตั้งแต่เข้าอโศกมานะครับ